สวัสดีจ้า วันนี้ มากินตำป่ากับ
ไอ้เพื่อนกันยังเข้ามา
ผู้หญิงนักเรียนอีกแล้ว อยากเข้ามาเห็นหน้าหน่อยทีจ้ะ ทำไมต้องหลบกล้องนะจ๊ะ
เข้าไปเร็ว
หืม ทำไมต้องหลบกล้องนะจ๊ะ
อืม
อย่างเงี้ยหืม
อืม
หืมหลบกล้องได้ไหมเนี่ย
นี่เขายังไม่หลบเลยพี่อัน
เอออยากเข้ามาเห็นเลยไม่ต้อง
ขยับเข้ามาเห็นหน้าดิไป
นั่นดอกจ้าไม่ต้องอายหรอกคนน่ารัก สาวจากโรงเรียนกันทวิชัย โรงเรียนมัธยมเรียนอยู่มไหนเนี่ย
มสี่ครับ
มสี่โอ้ยรุ่นลูกใกล้เปล่าเนี่ยพี่อายุสามแปดแล้วน่าจะเรียกพี่ว่าพ่อได้แล้วนะ
พ่ออันอ๋อพ่ออัน
พ่ออันถูกต้องเรียกสิ
พ่ออัน พ่ออันผู้ท่าแร่
เรียกสิ
เรียกสิ แพทแพทเรียกสิ
วี หลายคนเนาะ
เออเรียกได้ไหมพ่ออัน
อ่านี่แม่พูดงามๆเลยนี่แม่นี่แม่
อืมเราเรียกไหมพ่ออัน
เรียกได้ไหม พ่ออันพูดสิ
ขอบอก
ฮะ
เอามาเริ่มกินได้พี่อัน
โอ้โห เนี่ยเอากินกินกินสิกินสิ
กินได้กินได้
กินกินกิน
เอากินกินกินนี่
กินกิน
เอาเอาเอานี่ เอาเอาเอา
อืม เออสั้นแหละพี่อัน
เอากินกินกิน
อ๋อพี่ทำไมไม่กินก่อน
พี่ก็กินสิ
เออพี่ก็กินก่อน
เอาเปิดก้อนมานี่เอา
เออเปิดก่อน
แมน
อืม
ข้อยก็กินไปแล้ว
เปิดก้อนเด้อ
อืม
อืม
แมง
อืม อืม
เจ็บปะ
ถ้าได้กิน
ตำปลาตำปลา
นี่
อืม
อืม
อืมอร่อย
ไม่ได้เลยไอ้รีวิวรสชาติอาหารหน่อยพี่
สบาย
อร่อย
เออ
เปรี้ยวหวาน
อืม
ไหนอืม
อืม
ไหนชิมหน่อย
อืม
ไง
อืมอร่อยอร่อย
จัดฟันหมดเงินไปเท่าไหร่จัดฟันหมดเงินไปเท่าไหร่
ห้าล้าน
ไง เออเรียกพ่ออันเดี๋ยวนี้
หวานสิ
พูดสิ
อุ่นนะแทบ
เออเออ
โอ้ย อืมเอากินกินกิน
เอาเลย
อืม
อืม อืมตำป่าทำไมมันอร่อยจัง
ทั้งกินทั้งเล่นหมาทั้งกับบัน
เทียมก็บอกพูด เอาเทียม
น้องเขาอายนิดนึง
เดี๋ยวปะ อืม
ไม่นิดแล้วค่ะ
ท่านผู้ชม
อืม
น้องเขา ตั้งใจมาเล่นกับผม
อืม
เป็น เอฟ ซี แต่ว่าอายอายกล้องมากๆคนเนี้ย
ใช่
บางคนไม่อายนะตั้งเขาเขามานั่งกินเลย งั้นดี เฮ้ย
กูกลับบ้านเลย
ยอดแห่งนะอืม
เก็บอย่ามาอย่าขอว่า
ไอ้เพื่อนพูดมาแล้วเพื่อนนั่งทางนี้
บอซ่านั่งข้างๆพี่ พี่อัน อืม
ไอ้เพื่อนยืมโทรศัพท์นะ
ฮะ อ่า
ผู้สาวมาเรียนอย่างเพิ่นถาม
ฮะ
เพิ่นถามว่าผู้สาวมาหยัง
ถามว่า มาเลี้ยงตำปลาบ่ต
อืม
อันนี้นี่ผมบ่ได้เลี้ยงครับสาวๆเด็กหน่อย เด็กหน่อยนักเรียนนี่เขาเขาเลี้ยง
อืม
นี่ครับ
แซ่บบ่
อืม
กินได้ ยังหาทางกลับบ้าน
อืม
สวยข้ามีไงได้
อืม นี่นางไก่แท้
อืม
แต่งหน้ามวนอวดจั่ว
อืม
นางไก่เหรอ
อืม
หืม
อันแม่หมูเด้งเนี่ย
นี่
เจ้าคือคือหมูเด้งแหละ
ฮะ
คือหมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้งไม่ได้
คืออยู่ หมูเด้ง
มาพี่อันหนูจะป้อนพี่อัน
อืม
นี่นี่นี่
อืมหนูว่าพี่อันชอบนะ ไม่ใช่ชอบตำป่านะชอบหนู
เออ
อืมอืมจิ้มจิ้ม
อุ้ยเรียกได้
อื มแซ่บบ่
พี่น่ะอุตส่าห์ป่อนเสียบ่อย
อืม
แซ่บอืม
ครับ ครับอืมอืม
อืม
ครับ อืม
อืม
อร่อยมากวันนี้กินช่วยกันสิจ๊ะ
เออกินช่วยกันสิ
กินช่วยกันเร็วเร็วมามากินช่วยกัน
มากินมากิน
มากินอย่าไปนั่งอย่างนั้นนั่งหลบไปอยู่สามคนครับหลบกล้องผมเนี่ย
แกม กิน
ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
เออ
นั่งหลบสุดไม่ยอมให้ถ่ายสามคน ที่จริงมาด้วยกันทั้งหมดห้าคนนะครับ
อืม
มีคนเนี้ยคนนี้นั่งกินกับผมสองคน
เออ
เออ เด็กนักเรียนวัยรุ่นวัยสาวจากโรงเรียนกันทวิชัย เนี่ยก็
กับโรงเรียนอะไรนะนี่โรงเรียนอะไรพดุงนารีเหรอ
โรงเรียนในพดุงนารีฮะสารคามเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อมาคุณเลยนะ
งาน
มันเลี่ยนเลี่ยนหนังสือเก่งตัวนี้ไปเลี่ยนเลี่ยนพดุงนารี
นี่เด
โรงเรียนพดุงนารีสารคามครับคิดผิดอันนี้พดุงนารีหมดเหรอ
ไม่พดุงนารีแล้วก็กันทระ
อ๋อโรงเรียนกันทวิชัยก็มาโรงเรียนพดุงนารีก็มา
อืม
อ๋อนึกว่าเรียนอยู่ด้วยกันกับก็เรียนอยู่โรงเรียนพดุงทั้งหมดทุกคนเลย
อืม เออกินกินกินพี่อัน
อืม
อืม
อะไรแคท
เครียด
มองหน้าพี่รู้จัก รู้จักรู้จักความรักพี่ได้เหลือว่าพี่ชอบตนเองใช่ไหมฮะ
แพทพี่แพทแพท
แพทใช่ไหม ชื่อ
แท็กไอจีปะเนี่ย
อืม นะ
แท็กไอจีปะ
แคทดี
ไอจีไอจี ช่องทางติดต่อ
อืมไม่เบื่อ
จะว่าข่อยบ่อย
ไม่เล่น ไม่เล่น TikTok นะจ๊ะ
อืม
ไอจี
ทักเฟซมาเลยทักเฟซมาเลย
อืม
ไอกี้เหรอ
ไม่เฟซ
เฟซเหรอเฟซพี่อ่ะ เอาเบอร์โทรเอาไลน์พี่ไป
เอาพี่อันไม่มีเฟซเหรอ
มีมีเฟซมีไลน์ แต่ไม่มี
อืม
TikTok ไม่มีไอ้ นั่นไอจีไม่ได้ใส่ไม่ได้นี่
ไอจี
อืม
อืม น่าเข้าใจ
อืม
พี่อันนิสัยดีมาก พูดเพราะ
ไม่ลวนลามผู้หญิง
น่ารัก
แต่นิดแต่หน่อย
อืม
ไหม
<laughs> นี่นะ
อืมแต่ยานเนาะ
เอามากินเมีย
พี่อันกินพี่อันกินเออเออโอ้ย
นั่งกินก็นั่งกินเป็นกลุ่ม มันจะดูดีไง
อืม
แล้วคนเขาจะดูเขาจะเห็น
อืม
หน้าเขาจะรู้จักว่าเป็นใครบ้าง แต่วันนี้อายกล้องครับ สาววันนี้อายกล้อง
ใส่บ่อยเฟิร์น
เบย
อืม
ชอบคนนั้นเหรอ ชอบคนนั้นเหรอ
หน้าตาใช้ได้เนี่ยแต่ว่าสูบยาวะเฮ้ย ทำไมต้องสูบยาด้วยฮะ จะเอาไหมจะเอายากอกหรือว่าจะเอา
อืม
อู้กูตกใจกูตกใจ
สูบยาสูบไอ้อะไรเขาเรียกยาอะไรเขาเขาเรียกยาสูบ
ยาสูบไฟฟ้า
ไฟฟ้าใช่ไหม
เออใช่ใช่
ยาสูบไฟฟ้าที่สูบแล้วชาร์จแบตนะ
อืม
พี่
มันสูบได้เลย
มันไม่ดีมันไม่ดี
เออ
อืมชัวร์
หนูยังไม่สูบเลย ว่าหนูใช้
อืม สูบแล้วมันดีตรงไหนมันได้อะไรมา
อืม
อืม
ควายสูบนะ
พี่อันไม่สูบเหรอ
ไม่สูบ
กูเสียสิบห้าบาท
ถ้าพี่สูบนั้นมันไม่เหลือหรอกสาวติดเยอะ
อืม
สูบยาสูบเยอะพี่ไม่สูบ
เดี๋ยวเบาแล้วเบาไป
อืมกินทำไมอ่ะ
กินเยอะเลย
อ๋อกินไหม
ถ้าดอกกล้องมีผู้บ่าวทักมาไหม
บอ
อืม
แต่ว่าอ๋อ
เอ้ยย่านแต่คือ
อืม
เป็น เอ้ยนั่นคือเหลียวหนาเนี่ยลูกยายสอน
ไม่สอน
ลูกยายสอนนี่ลูกไอ้ยังนั่งหน่อยดิ
อืม
น้องเขาบอกอ้อยดิตัว
อืม
ผู้ใดเนาะ
อะไรกันนะ อ้อยเขามาเนาะบอกอ้อยมือนี่
ใครล่ะ
แถวนี้นะมันแหงมักผู้สาวกัน
อืม อืม
ไอ้เพิ่งอยู่เป็นตาแสบนะสู
รุ่นซ้ำตัวว่า
แก้มบ่แก้ม
อืม
แบบ
อืม หยังมากินรอดอัน
เอาได้
เป็นอยากกินนั่นนะ
มันมาแล้ว
ตำปลานี่ขึ้นแซ่บใช่วะ
อืม
อยากจะกินน้ำไออันอยู่
อันกินแล้วเราถ่ายรูปไม่ได้
เออ
อืม
ได้ได้ เดี๋ยวกินแล้วกัน
ตกลงลวนลามผู้หญิงไหม
ทำไม
ฮะ
อืม
ล้วนล่างว่าล้วนล่ามนี่ว่าล้วนล่ามไปด้วยสิ ฮะ
บอลลูนลำอ่ะแล้วนี่ใส่หนารัก
อืมล้วนก็ว่าล้วนโลดแต่ว่าบ่ล้วนก็เป็นหยัง
เอาแค่แต่นี่แต่หน่อยเสื้อ
อืม
อ่าอ่า เล่นเดี๋ยวเว้ย
มักบ่
โอ้ย
เอ้ยมากันแล้วนั่งมานั่ง มานั่งกันนั่งอยู่พุ่นเฉยดิ
อืม
อืม
โอ้ยนี่แม่พูดงามคือบ่มาเขาเนี่ยนี่แม่
โตละงามแล้ว
อืม
มาจับไปนอนน้ำนี่แหละ
อืม
จักหน่อยนี่
พี่อันกินพี่อันกิน
จับแลนจับกอดได้เหรอจักหน่อยนี่ <laughs> เอ้ย จับแลนจับกอดได้สบายเลยนี่
อย่าเขิน ถ้าเขินเลยนะเนี่ย
อืมจับอยู่
แม่ไอ้บักทั่วแม่คือบอกมากิน
ฮะ
ทั่วไป
ผมว่าจะหมู่บ้านมาเด็ดกิน
ใครเด็ด เยว่า
แซ่บอยู่เด้
อืม
อืมอืม
คนเบิ่งสิเบิ่งหลายบ่น้อคลิปนี้
เห็นไอกินแล้วอิ่มเลยว่ะ
ปิดเทอมคนมามาหลายบ่
หึ
ปิดเทอมคนมาหลายบ่
คือใครเนี่ย
เจอมา
อืม
มันก็มาเบิ่ง
อืม
เอามาบ่มาเหรอ
อืม รถไผละมาโอ้ยรถขนเขา คือว่ากินปูดอง
อ่า เขามาถามสิว่าซื้อไปให้ไผน่ะ
เขาจะถามบ่
บ่ได้ บ่แต่ว่าผู้บ่าวอันใส่เสื้อลูกเสือโคตรหล่อเคซี่พร้อม
อืม
อืมโอเค อืม
น้องผู้บ่าวบักหลายขี่ไปทั้งอินโดทั้ง
บ้าวกาฬสินธุ์รอบ่ไอ
มาเลเซีย
อืม
บ้าวกาฬสินธุ์รอบ่
อิหยังก่อคำคมอิหยังก่ออันกาฬสินธุ์ไม่หมูนะจ๊ะอิหยังไงนะ
กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ไม่หมู
อืม
อ้ายก็จำบ่ค่อยได้คือกัน
อีพ่อแต่งไงแล้วบอก
อืม อืม อ่ากินกินกินแพทกิน
อืมแพทแพทกิน
เอาเขามาถามซื้อเขาได้เขาซื้อหยังเนี่ย
ถ้าต้องว่างนี่อ้ายสิเลี้ยงหมูกระทะ
อืม
เดี๋ยวเลี้ยงหมูกระทะสิให้ฮอดเงินใช้แล้วไปนำอ้ายได้
อืม
หาไปกินนำกันสองคนอยู่กสิณ
บ่บ่เป็น
ให้เงิน
ไปเด้อแบบ
หยังไง
ให้เงินใช้พันหนึ่ง เลี้ยงหมูกระทะฟรีถ้าสนใจมาโลด
เนี่ย
อืม
กันนั่นแหละ
อืม เยียงเยียง อืมจังตัวอยู่บ้านใดก่อนเนี่ย
บาลาด
บ้านลาด
รู้จักบาลาดบ่
อ๋อ บ้านลาดแต่ไปเรียนที่พุ่นน่ะ
กันทะละ อืมมาเรียนอยู่กันทะละ
อ๋อ
อันนี้อยู่ทางกันทะละไปเรียนอยู่อั่นพดุง
อืม เออ อืม กันถ้ารับเรียนประดุงเรียนประดุงนี่มันมันมันได้เสียเงินบ่
เสีย
เสีย
มันก็เสียทุกเรียนได้ไอ
เรียนอยู่ไสบ่เสียอ้าย
แม่นมันเสียอยู่อ้าย
บ่ อ๋อติอืม
อืมแซ่บเนาะ บ่มักบักทั่วว่ะ อืมยับกล้องไปทางนั้นเออจังเห็นน้องแพท
อืม
พิจารณาเลย
<laughs>
กูก็งามอยู่เดิโอ้บ่งามดอก อืม หมู่บ้านไปคล้องกลมแต่
ป่าเอาลงเด้ออ้ายสิไปเบิ่ง
ต่อไปลงเด้อ
ฮะ
ป่าเอาคลิปไปลงเด้อสิไปเบิ่ง
สิไปเบิ่ง
อืมหาเบิ่งคลิปหาเบิ่งคลิป
จะไปเบิ่งคลิปถาเบิ่งคลิปอยู่
เออสิอ้ายสิลงนี่ล่ะอ้ายสิลงถ่ายแล้วอ้ายก็ลงเล่นล่ะ
อืม
พี่เสียบเนาะ
แซ่บตัวเนาะแม่นบ่แม่นบ่อ้าย
เออแซ่บอยู่
อืม
ร้านที่บ้านเนาะนี่
อืม
ให้แต่ตัวก็ไปซื้อน้ำเฮียน้ำเฮียน้ำยัง มันก็เป็นตา
อืม
บ้านนี่แหละนั่นแหละในหมู่บ้านนายเด้ตัวไปซื้อว่างั้นนี่เดี๋ยวเขาขังเรียนน่ะไอ้พวกเขาไปอยู่ในหมู่บ้าน
อืม อืม
มันอยู่ตรงมันนี่เฮียนได้ได้อยู่นั่นไอ้ถิ่มไว้เป็นบ้านล่างนี่นั่น
อืมก็ไปถิ่มไว้จั่งซั้น
ถิ่มไว้ให้พวกเขาไปอยู่
อืมถ้ามีลูกมีเมีย
อืม
อ้ายก็สิบ่ไปอยู่ติ
อืม ไอ้เราเขาไปบน
อืมมักแบบนี้แม่นบ่
เออมันมากับแม่
อืม
อืม
พี่เสียบหน่อยเฟิร์นไหม
อืม แซ่บเนาะ
<laughs> รสชาติมันเด้
มื้อนี้ กินตำทะเลตำปลาจักครกแล้ววะ
สองลูกแล้ว
อันนี้ครกที่สามม
อืมี
อืม
มีคนมาอยู่บ้านเฮียนแล้วกัน
ฮะ
แล้วกัน
มี
นั่นไหม
มีตัว
มีติ
มันกับพี่น้องเฮานี่ล่ะกับไอ้ลูกน้องลูกน้าเฮานี่ล่ะเขาอยู่
อืม อืม
เขาอยู่นั่น ซุ่มนี่แหละ
หมู่บ้านคนมาหลายบ่
ฮะ
หมู่บ้านคนมาหลายบ่
คนบ่
อืมคนมาหาอ้ายหลายบ่
เขาก็มาเขาก็มาอยู่แล้ววัน
อืม
ยังมาถ่ายหนังถ่ายหยังเนาะ
อืม
อืม ว่านก่อนว่านเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
อืม
กินไหมอ้าย อืมแซ่บเนาะ
<laughs> ให้กูก็เจ็บแล้วล่ะ
อืม ก็ปวดขาใช่วะ
ได้ซื้อกล่องใหม่แท้อ้าย
อันนี้กล่องกล่องซื้อแต่โดนไป
หืม ก็หลายหลายมือแล้ว
อืมหลายปี
ปึ๊บ อ่า โอ้ยทุกส่วนเลย
อืม
พี่ลิขสิทธิ์ที่เขา
นี่หยัง
ผ่อนผ่อนผ่อนเสียงด้วยนะ
ผ่อนแล้วอ้ายมันบ่ได้ยิน
อืม
โอเค
อืม
อ่า
เซ็ตของเนาะ กินทำไมอาย
กินได้กินได้เลี้ยง สาวเลี้ยงไหม
ติ๊กต็อก
อ้ายเล่น TikTok บ่ ได้เล่น TikTok บ่
บ่
อืม
อ้ายบ่ได้เล่น TikTok ไม่เล่นสักที
อืม เดี๋ยวน้องไปกินน้ำดอก
อืม
มันเผ็ดน้องเลยเศร้า
มา
อีพอยอยู่นี่ก็น่างงไปเบิด
แต่ว่าอ้าย
แถว
กินเป็นหมู่อ้ายแล้วเนี่ย
อืม
เห็นเรากินแล้วก็สุขใจแหมอิ่มแหม
งั้น
มัน
อืม
อืม
มันตื่นตัน
อืม
คำคมจีบสาวอีกเนี่ย
แซ่บป่ะ
เยี่ยมเหมือนสิลาก็บ่กินหึ
อิ่มแล้วอ้ายเห็นอ้ายกินก็มีแรงใจแล้ว
งั้นบ่อืม อืมอืมดีดีดี
ไอ้ว่าไปเกี่ยวขอนำเขาเจ้าบ่
อืม
เดี๋ยวน้องไปกินน้ำเดี๋ยวน้องขอไปกินน้ำ
อืมอืม ถ่ายแล้วนะแพทนะไม่มานั่งเหรอ
แพทไม่ไม่มานั่งเหรอ
บ่เป็นหยังอ้ายกินเลยน้องเห็นอ้ายกินน้องก็ดีใจแล้ว
เออ เออมาก็ดีใจแล้ว
พลอยหนาวงกัน
เงี้ยแต่ก็ว่ากิน
เฮ้ย
ก็คือว่ากิน
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวน้องไปกินน้ำ
นะ มากินเลยนะจ๊ะ
ไหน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 
เอากินเลยกินื
อ ม
อืม
เอาทำไมพี่อันไม่กิน
อืม
ทำไมพี่อันไม่กิน
เออนี่แหละ พี่ก็จะอิ่มแล้วเนาะ
พ่อยพ่อยมึงมานั่งนี่กูสิไปนั่งพุ่น โอ้ยตาย อันนี้อีหยังนี่ไอ้ไอ้ซักเลย
นะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
โทษโทษ
ข้าวโพดเหรอ
อืม
อืม ทำไมไม่กินพี่อัน ทำไมไม่กิน
ปวดแล้วเนี่ยไอ้เพิ่น
เบิ้งเบิ้งน้องคิดก่อน
ส่วนมึงเนี่ยเพิ่น
อืม
เอาเตะ
อืม
อืม
มึงก็เด้อไอ้
อืม ชอบพริกไหม
ไอ้ไอ้ไอ้ว่าว่าอย่างงี้ไม่ต้องเอาพี่ก็ได้
หนึ่งสองสามอืม อืม
อืม
จับบ่
อ้วน
อืมจับอยู่
อืม
เต็มใจไหมเนี่ย
เต็มใจซิมไหม
ครับ
จับอืมื
อืมอ ม
ที่สุดเนาะ
อืม อืม อ่า
อืม อร่อย
โอ้ย
เอาว่าจะว่าง
อืมตามมัน ทำไมพี่อันไม่กิน
ส่งคลิปให้เด้อไอ้เพิ่น
ทำไมไม่กิน ก็บ่กิน
มันก็กินอยู่
อืม
อืมเพลงอันม่วนม่วน
เพลงอะไร
เพลงอันฝรั่งต้องเปิดนั่นเข้ากันกับอ้ายเลยวะ
อืม
ตอนแรกๆตัวเปิดแม่ม่วนนี่ดีเลย
ว่าหัน
เออตอนแรกๆนะ
อ๋อ
เพลงฝรั่งม่วนนี่ดีว่ะ
อืม
ไล่จากมาหนึ่งสองสามเพลงที่หนึ่งที่สองที่สามมาม่วน
อืม
เพลงใดฮึ
เห็นมียิ่งมาตัวมาเปิดม่วนนี่ดี
ใดเพลงไหนข้อยบ่ได้เปิดเพลงฝรั่งเดะ มีแต่เพลง
กินกินเพื่อน อันนี้ไก่บ้านอ้ายเตะไก่เลี้ยงเตะ
นะ
ไก่เลี้ยงเตะ
เออไก่อ้ายอ้ายเลี้ยงไว้
อืม
ให้มันกินเศษอาหาร
อืม
อันมันก็ย้อนเศษอาหารมันกินกินมันหมด
อืม
มันย้อนน่ะมันกิน
อืมซัมพอน ตำปลานั่นเสียเนาะ
เออ เออ
อืม
อะ
ทำไมไม่กิน เรื่อยๆเหรอ
อืม <laughs> เออ ตัว